หมอเนี่ย นัดผ่าตัด
อ๋อครับ
ตกใจกลัวไม่เอา ก็บอกว่าถ้ากลัวเนี่ยออกมาลุกขึ้นมาเดินขอเวลาเดือนนึงให้มาวิ่งตามหลังก็ได้ไงก็ได้
ครับ ครับ
ปรากฏว่าหายครับ ไอ้ที่พักอ่ะ ที่พักมันมันไม่สะดวกสำหรับเราบางที่ บางที่เราไปแล้วมันพอไปถึงมันไม่ตรงปก
ครับ
หรือมันอยู่ไกลจากไอ้ไอ้จุดสตาร์ท
ครับ
แต่มีคันนี้ สบายมากเลย ใครจะไปตอนไหนมาตอนไหนโอเคเลย
อา อีกท่านหนึ่งนะครับแหมวันนี้ มาเหมือนกันมาเหมือนกันสองท่านนี้นะครับ ก็มี story ที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวผมจะพาไปรู้จักทั้งสองท่านนะครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ รถ Carryboy ของเรา จากใช้มานี้เป็นยังไงบ้างฮะ
คือตรงนี้เนี่ยมันอำนวยความสะดวกให้กับ มันตอบโจทย์มันตอบโจทย์สำหรับสำหรับเราอะนะ
ครับ
คือมีเวลาแล้ว
ครับ
ก็ไปออกกำลังกาย
อ่า
ไปสร้างสุขภาพ
ก็ไปสร้างสุขภาพไปใช้รถคันนี้ไปทั่วประเทศ
อ่า
จังหวัดไกลๆที่เราไม่ไม่เคยไปอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วไปวิ่งไปสมัครวิ่ง ไอ้ที่พักอ่ะ ที่พักมันมันไม่สะดวกสำหรับเราบางที่ บางที่เราไปแล้วมันโทรไปจองแล้วพอไปถึงมันไม่ตรงปก
ครับ อืม
หรือมันอยู่ไกลจากจุดสตาร์ท
ครับ
ถ้าถ้าวิ่งสี่สิบสองเนี่ย
อือฮึ
ถ้าวิ่งสี่สิบสองกิโลเนี่ย
ครับ
ประมาณตีสองครึ่งเวลาจะมาที่จุดสตาร์ทมาลำบาก
ครับ
แต่มีคันนี้ สบายมากเลย
โอ้
ใครจะไปตอนไหนมาตอนไหนโอเคเลย
หลังจากที่เรามีรถคันนี้แล้ว จะไป
ครับ
ค่ะ
วิ่งตรงไหนก็ได้แล้วนะฮะ
ใช่
การรักษาสุขภาพแล้วก็ story ของพี่เนี่ยทำไมถึงต้องคิดออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยครับ
สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญเนาะ
ครับ
ถ้า ถ้าเราดูแลสุขภาพดีเนี่ย จะทำให้เราไม่อึดอัดยืดยาดผมหกสิบเจ็ดแล้วหกสิบแปดแล้วครับ
อ๋อโอ้ยหน้ายังห้าสิบต้นๆ
หกสิบแปด
<laughs> ครับ
<laughs> เออแล้วเมื่อเมื่อก่อนเนี่ยอย่างอย่างเนี้ย ไม่ยอมฟังไม่ยอมออกไม่ยอมตื่นบอกว่าเอ้ยตอนเช้าให้ลุกขึ้นไปวิ่งไม่ไป
ครับ
นอนสบายกว่าทีแรกเนี่ยเป็นกระดูกทับเส้น
อ๋อ
เนี่ยคนเนี้ยไมเกรนด้วย
โอ้
หมอเนี่ย นัดผ่าตัด ตกใจกลัวไม่เอา
อ่า
กลัว ถ้ากลัวเนี่ยก็บอกว่าถ้ากลัวเนี่ยออกมาลุกขึ้นมาเดินขอเวลาเดือนนึงให้มาวิ่งตามหลังก็ได้ไงก็ได้
ครับ ครับ ครับ
แล้วผมก็เขาก็ฟังเพราะเจ็บไงกลัวเจ็บกลัวหมอผ่า ก็เลย พาเดินเดือนหนึ่งเฮ้ยเขารู้สึกว่าดีขึ้น
ครับ
ถ้างั้นเอาอีกเดือนหนึ่ง ปรากฏว่าหายครับ มันซึ่งมันเหลือเชื่อ ตอนแรกเดินเดินครับเดิน
เริ่มเริ่ม
ครับ
ไม่ได้
ค่อย ๆ ค่ะ
ค่อยๆเดินวิ่งบ้างผมก็วิ่งวนต่อจากนั้นก็ลงวิ่ง
ครับ
ลงเดิน
ครับ
ในสนามจริง <laughs> หลังจากนั้นก็โอเคสุขภาพก็ดีขึ้น
โอ้
ไม่ไม่
อันนี้ต้องอันนี้ต้องดีใจด้วยจริง
ไม่ปวดหัวไม่
ค่ะ ๆ
ขาที่จะต้องผ่าไม่ไม่ต้องผ่า
ๆ ไม่ต้องแล้ว
นี่คือนี่คือสิ่งที่มันตอบมันตอบโจทย์ให้กับเราเรื่อง
มีต้องผ่าค่ะ
ครับ
เรื่องว่าทำไมเราเราต้องเอาอันนี้
ครับ
ตอนนี้ไปไหน
ครับ
ก็อาศัยบ้านหลังเนี้ย
ผมไปคุยคุยมากับหลาย ๆ ท่านนะ
ค่ะ
ก็จะมีชอบเที่ยวส่วนตัว
ค่ะ
กลุ่มที่สองก็คือชอบแบบสังสรรค์
ค่ะ
อยู่กลางๆเนาะ
กลางๆ
กลางๆกลุ่มก็ดีครับ
กลุ่มก็ดี
กลุ่มก็ได้
ครับ
อ่าสังสรรค์ก็ได้มาอย่างเนี้ย
ครับผม ครับ
มาได้เห็นแบบนี้บรรยากาศแบบนี้มันก็มันก็เหมาะโอเคสำหรับกับเราเราเราก็มาได้
ครับ
ไม่ต้องมีงานวิ่งก็ได้
ก็ได้อยู่
<laughs> ก็ได้อยู่
เออฮะ
เนาะอันเนี้ย
ครับแล้วบรรยากาศวันนี้เป็นไงบ้างฮะ
วันนี้เมื่อวานเอ่อเมื่อวานเนี่ยตื่นตื่นเช้าอากาศดีนะครับอากาศดีมาก
เมื่อเช้าตื่นตี
ใช่ใช่ใช่
ยี่สิบเอ็ดองศา
ตีห้า
ก็โอเคอยู่ออกไปออกไปออกกำลังกายกัน
ครับ
เดินรอบ
ข้างนอกนู้นไปประมาณสิบกว่ากิโลถือว่าได้ได้ทั้งทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจเราแล้วก็ได้เพื่อน
ได้เพื่อน
ครับ
ที่เป็น carryboy ด้วยกัน
เอาละเดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตนะฮะ ขอบคุณมากครับพี่สองท่านครับ
ครับ
ครับ สุขภาพแข็งแรงครับ
ที่ผมต่อเติมกล่องนี้ขึ้นมาครับ เพราะว่าเอาไว้เก็บอุปกรณ์ ซึ่งมันก็จะทำให้มีการใช้อุปกรณ์ได้ใส่ได้เยอะมากนะครับ
อืม
เป็นการเสริม โดยอาศัยทาง carryboy เป็นผู้ช่วยเหลือขับเข้าไปปุ๊บ แล้วผมก็ไปจอด จอดเสร็จปุ๊บผมก็เดินเที่ยวกับแฟน ขณะที่ผมกำลังเดินเที่ยวกับแฟน ก็มีสามีภรรยาอายุมากคนหนึ่ง ก็มองหน้าผมเสร็จก็บอกกำลังติดตามอยู่นะคะ เป็น เอฟ ซี คุณนะครับ <laughs> ที่เห็นคลิปที่เราเคยทำกันวันนั้น ผมบอกจริงเหรอครับคุณป้า เนี่ยตามอยู่ค่ะ เมื่อไหร่จะออกคลิปอีกทีหนึ่งผมบอก
This Carryboy motorhome has all we'll ever need. Brings comfort and joy, lets our spirits roam free. Every minute's easy, smooth on any road. With Carryboy, we leave our worries back home.
Carryboy, the name of quality and design.